สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า รัฐประหาร สิบเก้า กันยากับตุลาการภิวัตน์ วันนี้เสนอเป็นตอนที่หนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับ การรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กับสิ่งที่อ้างว่าเป็นตุลาการภิวัตน์ ซึ่งก่อตัวขึ้นระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อหาทางโค่นล้มรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตร และต่อเนื่องจากการรัฐประหาร สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนั้น ถ้าจะบอกว่าเป็นคนละเรื่องกันและไม่เกี่ยวข้องกัน ก็คงจะว่ากันไปตามเพลง แบบว่าน้ำขุ่นๆเท่านั้นเอง เพราะถ้าจะวิเคราะห์เจาะลึกลงไปถึงรายละเอียดความเป็นมา และการวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนแล้ว ก็จะเห็นได้ชัดว่า แท้ที่จริงมันก็เป็นเรื่องเดียวกัน และเป็นขบวนเดียวกันนั่นแหละ มีเหตุผลหลายประการที่สะท้อนให้เห็นความจริงดังกล่าวดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง เริ่มต้นจากกรณีที่คนระดับประธานศาลปกครองสูงสุด คือนายอัคราธรจุฬารัตน์ กับนายจรัญภักดีธนากุลในขณะที่ดำรงตำแหน่งในศาลฎีกา ได้แอบไปร่วมประชุมปรึกษาหารือกับองคมนตรีคนหนึ่ง ที่บ้านนายปีมาลากุลย่านสุขุมวิท เพื่อหาทางโค่นล้มรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตร เป็นเวลาหลายเดือนก่อนที่จะมีการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทั้งนี้จากการเปิดเผยของพลเอกพันลบปิ่นมณี ซึ่งได้รับเชิญเข้าร่วมประชุมในครั้งนั้นด้วย สอง ประกาศคณะปฏิรูปการปกครอง ฉบับที่ สาม ลงวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้ให้ศาลทั้งหลาย นอกจากศาลรัฐธรรมนูญ คงมีอำนาจในการพิจารณาพิพากษาอรรถคดีตามกฎหมาย และตามประกาศคณะปฏิรูปการปกครองต่อไป โดยไม่ได้ถูกยกเลิกไปด้วย สาม ประกาศคณะปฏิรูปการปกครองฉบับที่ สิบสาม ลงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้ให้อดีตผู้พิพากษาศาลยุติธรรม ซึ่งดำรงตำแหน่งกกต.อยู่ในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นกกเป็นกกต.ต่อไป ดังนี้ นายอภิชาติสุขคานนท์เป็นประธานกรรมการ นางสดศรีสัตยธรรม นายสมชายจึงประเสริฐ และนายสุเมธอุปนิสากรเป็นกรรมการ สี่ ประกาศคณะปฏิรูปการปกครองฉบับที่ สิบเก้า ลงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า ให้อดีตผู้พิพากษาศาลยุติธรรม ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการปปช.อยู่ด้วยหลายคน อย่างเช่น นายวิชามหาคุณเป็นต้น ห้า ประกาศคณะปฏิรูปการปกครองฉบับที่ สามสิบ ลงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ให้อดีตผู้พิพากษาศาลยุติธรรมเป็นกรรมการคตส.หรือคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ ได้แก่นายจิรนิติหวานนท์ นายนามยิ้มแย้ม นายสวัสดิ์โชติพานิชนายอุดมเฟื่องฟุ้ง และนายอำนวยทันธรา หก มาตรา สามสิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินหัวหน้าคณะรัฐประหาร นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้ โดยมีตนเองเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ ได้แต่งตั้งให้ประธานศาลฎีกา ประธานศาลปกครองสูงสุด ผู้พิพากษาศาลฎีกาห้าคน และตุลาการในศาลปกครองสูงสุดอีกสองคนรวมเป็นเก้าคน ประกอบเป็น คณะตุลาการรัฐธรรมนูญ เพื่อทำหน้าที่สั่งยุบพรรคการเมือง ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดตามมาตรา หกสิบสาม ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ถูกยกเลิกไปก่อนหน้านั้น พร้อมทั้งให้มีอำนาจในการสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรค และหัวหน้าพรรคที่ถูกสั่งยุบมีกำหนด ห้า ปี ตามประกาศคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ลงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทั้งนี้โดยไม่ได้สวมครุยตุลาการ ไม่ได้นั่งพิจารณาบนบัลลังก์ศาล และที่สำคัญไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ เจ็ด มาตรา ห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้แปลงสถานะ ของหัวหน้าคณะรัฐประหาร ให้เป็นประธานคมช.มีอำนาจในการนำรายชื่อสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงแต่งตั้ง โดยมีประธานคมช.เป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ และในการแต่งตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติดังกล่าว มีข้าราชการตุลาการซึ่งยังดำรงตำแหน่งอยู่ในศาลยุติธรรม ได้รับแต่งตั้งด้วยจำนวน สองหรือสามคน ซึ่งถือเป็นครั้งแรก ที่ได้มีการแต่งตั้งข้าราชการตุลาการให้เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สะท้อนการสวมหมวกสองใบ ในขณะเดียวกัน ระหว่างฝ่ายตุลาการกับฝ่ายนิติบัญญัติอย่างชัดเจน และไม่เคยปรากฏมาก่อน แปด หลังการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และภายหลังที่ได้มีการประกาศใช้ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ในฐานะประธานคมช.ได้แต่งตั้งนายชาญชัยลิขิตจิตถะ อดีตประธานศาลฎีกา ให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในว่าเพื่อเป็นการเชื่อมโยงอดีตประธานศาลฎีกาซึ่งเป็นประมุขของฝ่ายตุลาการ เข้ากับความพยายามที่จะสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหารนั่นเอง มีหนำซ้ำยังได้มีการโอนย้ายนายจรัญภักดีธนากุลซึ่งเป็นคนสนิทของนายชาญชัยลิขิตจิตถะ ข้ามห้วยจากข้าราชการตุลาการของศาลยุติธรรม มาเป็นข้าราชการพลเรือนระดับ สี่สิบเอ็ด ในตำแหน่งปลัดกระทรวงยุติธรรม และนายจรัญภักดีธนากุลผู้นี้แหละ ที่ภายหลังได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งในที่สุดก็มานั่งในตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในรัฐธรรมนูญฉบับที่ตัวเองเป็นคนยกร่าง เรียกว่าจัดฉากวางแผนดึงศาลเข้ามารับรองการใช้อำนาจและการสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหารอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเลยทีเดียว ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ารัฐประหาร สิบเก้า กันยากับตุลาการภิวัตน์ในตอนที่หนึ่งก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ